Hello สวัสดีทุกชีวิตครับ วันนี้ผม Mister Morgan มาอยู่ที่นี่ครับ ผมยังวนเวียนอยู่แถวนี้แหละครับ จังหวัดเชียงใหม่ ที่แน่ๆครับ วันนี้ผมมาพูดคุยกับบุคคลที่ผมรู้จักมาได้ยินชื่อมาน่าจะ ตั้งแต่สมัยเรียนนะฮะสามสิบกว่าปีแล้ว <laughs> ต้องบอกว่าอย่างนั้นนะครับ วันนี้อยู่กับ ผู้ที่มีความสามารถมากหลายด้าน เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่ามีด้านใดบ้าง ตอนนี้ผมนั่งอยู่กับเขาแล้วครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ นี่ฮะนิพนธ์สุวรรณรังษี
ครับผม
ครับ ผมรู้จักเรียกกันว่าพี่หมูพี่หมูนะครับ พี่หมูครับ ผมรู้จักพี่หมูในจากห้องอัด ห้องอัดเสียงที่ราชภัฏ
อ๋อ ยี่สิบกว่าปี
ยี่สิบกว่าปีนะฮะ
ยี่สิบกว่าปี
จริงๆแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้พี่หมูเป็นดีเจ
เมื่อก่อนจริงๆแล้วคนรู้จักเราในนามของความเป็นดีเจมากกว่าแต่ว่าถ้าถามว่าอ้าวแล้วทำไมมารู้จักกับพวกนักดนตรีเยอะแยะมากมาย
ครับ ครับ เออ
รู้รู้รู้จักเยอะมากในลักษณะที่ว่าเหมือนเป็นพี่เป็นน้องกันทั้งหมดก็จริงๆแล้วตอน
ครับ ครับ
เรียนตั้งแต่มัธยมแล้วก็เล่นดนตรีมาตลอด
ครับ เป็นนักดนตรี
เป็น เป็นก็เป็นนักดนตรีประจำโรงเรียนอยู่แล้วแล้วพอพอมาเข้ามชแต่แรกจริงๆแล้วเนี่ยเป็นคนที่อยากเรียนดนตรีมาก
ครับ อืม
อยากเรียนดนตรีครุจุฬาดนตรีครุจุฬาแล้วก็อยู่มปลายก็เรียนแต่ดนตรีตลอด
ครับ ครับ
แล้วก็ได้โควต้าไป สัมภาษณ์เรียบร้อยผ่านขึ้นทะเบียนนักศึกษาของ
ครับ
ดนตรีที่ราชภัฏเทพสตรีลพบุรีขึ้นทะเบียนเรียบร้อยแล้วก็ยังมีเพื่อนไปเรียนเพื่อนห้องเดียวกันก็ไปเรียนที่บ้านสมเด็จกันแล้วคืออยู่ในชีวิตอยู่กับดนตรีพอมาถึงมช
ครับ ครับ
ได้สื่อสารมวลชนสอบเอนทรานได้สื่อสารมวลชนแต่ก็ยังเอ๊ะจะยังไงดีชีวิตคือสมัยนั้นสื่อสารมวลชนจะฮิตมาก
อื ม ครับ
เป็นอะไรที่สอบเข้ายากแล้วก็ดูว่าว่ามันเท่สมัยนั้นแต่จริงๆแล้วก็คือมันก็ไปตามยุคเพราะว่าหลังจากนั้นเรื่องของสื่อมวลชนก็จะมีอิทธิพลกับกับสังคมไทยต่างๆแล้วก็คิดว่าอืมมันก็ดีที่เราเรียนสื่อสารมวลชนแล้วมันก็อยู่กับดนตรีนี่อะไรเงี้ยก็ตัดสินใจว่าอ่ะเรียนสื่อสารมวลชนแล้วก็หิ้วทรอมโบน
ใช่ ครับ <laughs> เป็นเครื่องเป่าเหรอตอนนั้น
เที่ยว เครื่องเป่าเป็นเครื่องเป่าเพราะเล่นเครื่องเป่าทรอมโบนแล้วเราก็เอาเสื้อผ้ายัดใส่มาเลยคือมีกระเป๋าเดินทางนิดนึง
ครับ ครับ
ตอนขึ้นมาเรียนนะแล้วก็ในกล่องทรอมโบนนะก็จะเอาเสื้อผ้ายัดมาหิ้วทรอมโบนขึ้นมาด้วย
โอ้โห
โดยไม่รู้ว่าจะไปเล่นอะไรไงแต่รู้ว่าเราขึ้นรถไฟมาเรียนมชเนี่ยเราหิ้วทรอมโบนขึ้นมาคิดว่าที่มชต้องมีที่เรียนเอ้มีที่เล่น
อ่าฮะ
เออเราไม่รู้ว่าเราจะไม่ได้เรียนนะแต่ว่าเราน่าจะได้เล่นอย่างเงี้ยแล้วก็มามาเสร็จแล้วก็พอมาเรียนมชปุ๊บก็รู้ว่าอ้าวมีวงดนตรีของมชวงดนตรี
ครับ
ซี เอ็ม ยู Band
ครับ
เราก็เดินเข้าไปเลยว่าขอผมขอสมัคร เข้ามาเล่นดนตรีด้วยอะไรด้วยแล้วก็ตั้งแต่นั้นมาก็เริ่มก็ก็ไม่ได้ทิ้งดนตรีก็ก็อยู่กับดนตรีตลอดพอขึ้น ขึ้น อ่าอะไรนะเทอมสองปีหนึ่งรุ่นพี่ก็บอกฝากความหวังไว้กับนี่เลยคุณขึ้นมาเป็นหัวหน้าวงแต่ปีหนึ่งเทอมสองเลยแล้วตั้งแต่นั้นมาเราก็เลยรู้จักรู้จักเพื่อนพี่น้องนักดนตรีเริ่มจากแวดวงในมชก่อน
ครับ ครับ
พี่น้องมชที่เล่นดนตรีส่วนใหญ่ในยุคเดียวกันเนี่ย
ครับ
เราจะรู้จักเป็นพี่เป็นน้องรู้จักกันหมด
อืม
เราได้เรื่อยมาก็เริ่มพอเรา มาเป็นดีเจหลังจากนั้นเรามาเป็นดีเจปุ๊บมันก็เข้าไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันเพราะเรามีจะมีสายดนตรีออกไปทางเพื่อชีวิตเป็นดนตรีออก local แม้กระทั่งเพลงคำเมืองเพลงลูกทุ่งต่างๆเนี่ยพอถึงตรงนี้ปุ๊บเนี่ยทุกสิ่งมันนำพาให้เราเข้าไปหาดนตรีพอ
ครับ ครับ ตอนนั้นพี่หมูคือเรียนจบไปยังครับที่ไปเป็นดีเจเนี่ย
จบแล้วสิจบแล้วจบปีสี่เรียบร้อย
จบแล้วปุ๊บ ก็เข้าไปเป็นดีเจไปสมัครที่
อ่ามันก็จะมีอ่าจะมีรายละเอียดย่อยอีกนิดนึงความที่เป็นดีเจ
ครับ
แต่ว่าใจยังรักดนตรี
ครับ
ผมยังแอบไปฝึกงานในสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับกับการสื่อสารมวลชนสักเท่าไหร่ก็คือตอนอยู่ปีสี่เทอมสองต้องฝึกงานนักศึกษาทุกคนต้องฝึกงานผมแอบแล้วก็ไปฝึกงานที่ห้องบันทึกเสียงบัตเตอร์ฟลายของพี่จิรพันธ์อัศวานนท์
ครับ ครับ อ๋อ โอ้
พี่สุรศรีที่กุลพี่ต้นแม็กอินทอชอะไรอยู่ตรงนั้นผมครับแอบค่อยฝึกงานตรงนั้น
โอ้โห สุดๆเลย
เพื่อที่จะได้ความรู้เรื่องการอัดเสียงเรื่องการทำเพลงอะไรต่างๆเข้ามาเนี่ยเพื่อเพื่อตรงนี้แต่ว่าเราก็อ้างว่ามันก็ทำเพลงโฆษณาด้วยมันก็เกี่ยวกับสื่อสารมวลชนอะไรเงี้ยแต่จริงๆก็คือใจลึกๆแล้วก็คือได้ได้เจอได้รู้จักได้ได้เห็น
ครับ ครับ อ
ได้เห็นืออโตบานสมัยนั้นโอ้ได้เห็นวงไมโครได้เห็นวงนูโวโอ้เราก็ตื่นเต้นตรงนั้นเออแล้วเขาทำงานยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็
ม ยิ่งใหญ่มาก ได้ความรู้เรื่องบันทึกเสียงมาจากที่นั่น
ด้วยส่วนหนึ่งด้วยส่วนหนึ่งเพราะว่าเราได้เห็นตลอดแหละนั่งอยู่กับเขาแล้วก็ได้เห็น
อืม ครับ พอจบมาก็มาเป็นนักจัดรายการเป็นดีเจ
เป็นนักจัดรายการเพราะว่ามันเป็นเหมือนก็เป็นภาคบังคับอ่ะแล้วเราก็ฝันอยู่แล้วจริงๆเราฝันอยู่แล้วว่าเฮ้ยเราตอนที่สมัยเรียนน่ะเรามาเห็นว่าแผ่นเสียงเพลงลูกทุ่งหนึ่งสองสามเฮ้ยแผ่นสายันนี่แผ่นสอนชัยไม่วิเชียรเฮ้ยนี่แผ่นสุรพลเฮ้ยอะไรเราตื่นเต้น
ครับ ตื่นเต้น
ตื่นเต้นเพราะว่ามันเป็นอะไรที่เราชอบลูกทุ่งอยู่แล้วเนาะเรามาจากสายลูกทุ่งเรามาจากสิงห์บุรีเนี่ยความเป็นลูกทุ่งในในตัวเรามันเต็มที่อยู่แล้วแต่อีกฝากหนึ่งในสายการศึกษาเราก็ศึกษาทางด้านดนตรีการเรียบเรียงเสียงประสานโน้ตต่างๆการเขียนสกอร์เขียนเรื่องเราก็ศึกษามาอีกทางหนึ่งเพราะใจเราเรารักมาทางดนตรี
ครับ ครับ อืม อันนี้ไม่เราไม่ได้เรียนดนตรีโดยตรง
ก็มปลายเรียนโดยตรงนะ
อ๋อตตอนมปลายเราเรียนโน้ตเรียนอะไรมา
เรียนโดยตรงแล้วเราก็อาศัยสนิทกับอาจารย์ที่ที่เขาเป็นนักเรียบเรียงเสียงประสานเขาเรียกเขามีอะไรเขาสอนเราหมดอาจารย์จะสอนเราหมดเพราะเรารู้ว่าเขาสอนแล้วเรารับได้เราเข้าใจอย่างเงี้ยเราก็แอบทั้งแอบจำทั้งอะไรแล้วแล้วมาเรียนมชมีรุ่นพี่ที่ที่เขาเก่งกว่าเรา
ครับ เออ ครับ
เขาเก่งกว่าเราแล้วเขาก็สอนเราอีกซ้ำอีกเพราะนั้นไอ้เรื่องของการเขียนสกอร์เรื่องของโน้ตของอะไรความเข้าใจทางดนตรีต่างๆเสร็จแล้วไอ้ความการบันทึกเสียงเราก็เข้าใจเพราะเราศึกษามาว่าเออการอัดเสียง
อืม ครับ
multitrack อะไรไงปุ๊บเราก็เอาสองสิ่งนี้มาผสมกันเพราะฉะนั้นเมื่อไรที่เราจะเอาความเข้าใจเหล่านี้มาสื่อกับนักดนตรีสื่ออะไรเราก็เหมือนเป็นคนกลางได้ระดับหนึ่ง
อ๋อรวม คือเรารู้หลายหลายช่องทางอะไรประมาณนี้อ่า
เรารู้หลายช่องทางมันเราคุยภาษาเดียวกับกับนักดนตรีก็ได้คุยภาษากับ
อ่า
sound engineer ก็ได้
ตอนนั้นพี่หมูไปจัดรายการเนี่ยจะเป็นเพลงลูกทุ่ง
เป็นหลักเป็นเพลงลูกทุ่งแล้วก็เป็นเพลงเพื่อชีวิตด้วย
ยุคสมัยนั้นยังเป็นแผ่นเสียงอยู่ฮะ
ใช่ใช่เป็นเสียง
ยังไม่มีซีดี
มันก็เริ่มมีซีดี
เริ่มมา
แต่น้อยคือจัดมาสักสี่ห้าปีนะเริ่มซีดีเริ่มจะหนาขึ้นแต่ว่าก็ยังมีแผ่นเสียงอยู่จนกว่าจะเลิกก็ประมาณใกล้ๆปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเลย
ครับ สองพันร้อยสี่สิบ ช่วงฟองสบู่แตกพอดีช่วงนั้น
ก็ประมาณนั้น
ครับ
ก็เป็นยุคปลายของแผ่นเสียงละ
ตอนจัดรายการไปเราก็ได้รู้จักนักดนตรี
สุดละ
ได้รู้จักคนในแวดวงดนตรี
ส่วนหนึ่งรู้จักเดิมอยู่เดิมนะสมมตินะสมมติน้องๆที่เล่นดนตรีจากมชเนี่ยมีทั้งรุ่นพี่รุ่นน้องแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรุ่นน้องๆอย่างเช่นคุณเงาะที่เพิ่งจากเราไป
ครับ ครับ ครับ
คุณเงาะปีชาชมทินน้องที่จากเราไปหรือว่าคุณตุ๊กที่ตอนนี้ไปอยู่แถวพัทยาแถวชลบุรีตรงนั้นน่ะก็เป็นรุ่นน้องแล้วความพวกนี้เราเวลาเราไปหาเขาเนี่ยเราก็จะได้เจอคนนี้อีกคนนี้อีก
ครับ อ๋อ
หรือว่าแม้แต่อย่างนิดหัวตะพานเนี่ยเขาทำเพลงมาก็เออพี่หมูนี่ผมทำเพลงเอออย่าง
อ่า อ่า
ทุกคนอ่ะเขาทำเพลงปุ๊บเฮ้ยไอช่องเนี้ยอย่างสุดสแนนเนี่ยช่องนี้เขาเปิดเพลงได้หมดเลยนี่ไม่มีข้อจำกัดก็
เออ
ก็เพลง local เพลงอะไรที่ทำแบบจากเชียงใหม่อย่างไรที่อื่นเขาไม่เปิดเขาไม่รู้จักแต่ว่า
ครับ
เรามีเรามีช่วงเวลาของเราอยู่แล้วเราก็นั่นปุ๊บแล้วเพลงเราเราก็ไม่ได้ขึ้นกับเพลงตลาดว่าคุณต้องเป็นคาราบาวคุณต้องเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นต่างๆแต่เราสามารถที่จะเอาเพลงอย่างมาโนชพุทธานมาเปิดเพลงอย่างเอ้ณรงค์
เราเปิด อืม ครับ
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
คือวงนอกกระแสวงอะไรอินดี้ใต้ดินเราเปิดหมด
เราก็มาได้ถ้าเราชอบ เราชอบเราคิดว่าอย่างน้อยก็มีคนฟังแล้วก็มันมันไม่ซ้ำกับคนอื่น
ครับ ตอนนั้นเหมือนว่าพี่หมูเป็นผู้ผลักดันด้วยไหมฮะ
อืมก็ จะว่ากันคือเราชอบอยู่เราเราชอบอยู่แล้วแล้วก็อะไรที่ถูกจริตด้วยไม่ใช่ว่าทุกทั้งหมดนะ
<laughs> ให้โอกาส ครับ
บางทีมันก็เออเราดูว่าบางครั้งเราสื่อสารกับเราไม่ได้บางทีก็อาจจะห่างๆไปบ้างคืออาจจะไม่ได้เต็มที่เท่าไหร่แต่ถ้าอะไรที่ดูแล้วอืมมีเสียงยืนยันนะไม่ใช่ผมคนตัดสินคนเดียวมีเสียงยืนยันเฮ้ยอันนี้ดีนะอันนี้นั่นปุ๊บมีคนชอบนะต่างๆเราก็ผลักดัน
ครับ ครับ อืม ตอนนั้นดีเจเนี่ยมีบทบาทต่อภาคสังคมเยอะ
ก็ประมาณหนึ่งประมาณหนึ่ง
เพราะว่าสื่ออื่นยังไม่มีมากอะ
ถ้าเรามองสองฝากเนี่ยผมให้น้ำหนักทางฝากของเนื้องานมากกว่านะ
อืม
ให้เราได้เป็นสื่อเป็นช่องทางโอเคละพอถึงจุดหนึ่งเนี่ย ช่องทางในการ เผยแพร่ออกไปมันมันอยู่ที่ที่ที่เราเป็นส่วนหนึ่งละเป็นส่วนหนึ่งเป็นส่วนประกอบแต่เนื้องานเนี่ยสำคัญที่สุด
ครับ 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 พอจัดรายการอยู่ช่วงหนึ่งผมเจอพี่หมูที่ห้องอัด ตอนนั้นพี่หมูเบนเข็มไปทำห้องอัดทำสตูดิโอหรือยังไงครับ
ก็ชอบมาตลอดแล้วก็ พอถึงช่วงหนึ่งรู้สึกร้อนวิชา ร้อนวิชาก็ก็เห็นว่าเออเฮ้ยคอมพิวเตอร์มันก็ทำไอ้พวกนี้ได้เราก็อยากว่ามันอยู่ในใจเราตลอดว่ารู้สึก
<laughs> ครับ
อืมถ้าทำได้จะทำนั่นทำนี่คือตอนที่เรามีไฟแรงเนี่ยตอนที่เราอยากทำเนี่ย ยังไงก็ทำ
อืม
หมดเงินเท่าไหร่ก็ทำ
<laughs> ไม่สนใจเลย
คือเราอยากทำเราเรารู้สึกว่าตอนที่เราอายุสักยี่สิบกว่าใกล้ๆสามสิบต่างๆเนี่ยทุกอย่างมันมันโอ้มันมีแรงเยอะแยะอยากทำอัลบั้มของตัวเองอยากนั่นอยากเล่นดนตรีอยากแต่งเพลงอยากทำห้องบันทึกเสียงเราจะได้ทำเพลงทำอะไรต่างๆจนมาถึงตรงนี้เราอายุห้าสิบกว่าเราก็นึกย้อนบอกว่าเฮ้ย
อยากทำครับ อืม ครับ
โอ้หมดเงินไปเยอะแล้วอันนี้อันนี้หมดค่าเฉพาะค่าเช่าห้องแถวนี่หมดไปล้านกว่าบาทเฮ้ย
เออ
ถ้าเราย้อนเวลาไปได้ เราจะทำไหม
เราจะเช่า เราจะเช่าไหม
เราจะเช่าไหมเราทำไหมเราเก็บเงินไว้
เออ
เราจะไปอืม ทำ
นะ
ทำยังไงก็ทำ
ช่วงเวลานั้นยังไงก็ต้องทำ
เรายังไงก็ต้องทำเพราะเราเข้าใจว่าเอออืมถามว่ามันได้อะไรไหมเราไม่ได้เป็นตัวเงินแต่เราได้ได้หลายๆอย่างแล้วมันก็ยืนยันว่าไอ้สิ่งที่เราทำทำมาบางบางอย่างมันก็ยังทรงคุณค่าอยู่
ครับ
มีอะไรที่เราไม่ได้พูดถึงบางครั้งมันไม่ใช่ตัวเงินที่เราจะเอามาจับจ่ายใช้สอยปัจจุบันแต่ว่าการที่เรารำลึกนึกถึงอดีตว่าเคยร่วมงานคนนี้เคยมีผลงานตรงนี้หรือว่าแม้แต่สื่อที่เราบันทึกไว้เราหยิบกลับมาฟังต่าง
ครับ ครับ ครับ
มันไม่ได้เป็นเงินแต่มันก็ได้ในความรู้สึก
พี่หมูทำสตูดิโออยู่แล้วมาเจอช่วงการเปลี่ยนแปลงครับช่วงที่อินเทอร์เน็ตคอมพิวเตอร์อะไรต่างๆเข้ามาโลกยุคใหม่ซอฟต์แวร์เข้ามา
ตอนที่ทำจริงๆตอนนั้นมันมันมามามาพร้อมกันเลย
ครับ
ว่าตั้งแต่ที่ที่ว่าที่ราชภัฏนั่นน่ะยุคนั้นเป็นยุคดิจิตอลเริ่มต้นเราต้องมองคนที่นึกไม่ออกนึกถึงซีเกมเชียงใหม่ถ้าใครที่นึกอะไรไม่ออกให้นึกถึงการจัดการแข่งขันกีฬาซีเกมที่เชียงใหม่เป็นเจ้าภาพตอนนั้น
ครับ สนามกีฬาที่ถูกสร้างขึ้นตอนนั้นนะ
ใช่แล้วตอนนั้นเป็นยุคเริ่มต้นโทรศัพท์ไอ้
ครับ
กระดูกกระดูกหมู อะไรต่างๆใหญ่ๆนั้นนะผมก็ได้เป็นนั่งรายงานข้างสนามโอ้ซิโก้ยิงเข้าไปแล้วครับเดชพงศ์ศรีทองอินมงเข้าประตู
ใหญ่ๆเลย
นำเวียดนามไปแล้วนะมันมันเป็นอะไรที่เราจดจำแล้วก็เป็นยุคดิจิตอลยุคนั้นแล้วช่วงนั้นก็เราก็ ค่อนข้างจะล้ำล้ำกว่าคนอื่นนิดนึงคือเรามีเครื่องเครื่องดิจิตอลอยู่ที่
ครับ
เขาเรียกว่าภาควิชาดนตรีของราชภัฏเราก็เข้ามามีส่วนร่วมเรารู้จักเราเข้าใจว่าเออมันอัดเสียงแบบนี้อย่างนี้
ครับ อืม
ทำสื่อโฆษณาต่างๆผมก็อาจจะรับในสายงานอาชีพเราก็รับทางโฆษณาทำสปอตโฆษณาของทางกรุงเทพส่งมาเพราะว่ากรุงเทพก็ไม่ใช่ว่ามีหมดเป็นดิจิตอลแต่เชียงใหม่มีแล้วตอนนั้น
ครับ โอ
เราทำปุ๊บเฮ้ยทำรถแห่ทำสปอตเป็นม้วนเทปทิ้งสิบหก
้ ครับ
สิบ สิบหกร้านค้าทั่วประเทศนะเรามีดิจิตอลเราแยกเป็นหนึ่ง
เออ
track หนึ่งสองสามสี่ห้าหกอะไรต่างๆเพื่อทำให้มันทัน กับช่วงเวลาที่จำกัดแต่พอดิจิตอลปุ๊บมันสามารถ
อืม
หั่นหั่นได้เหมือนจิ๊กซอว์เลยหั่นแยกซ้ายแยกขวาต่างๆตัดตอนต่างๆซึ่งคุณน้องปฏิญญาก็เป็นส่วนหนึ่งที่
ครับ ครับ ตอนนั้นนี่ล้ำมากเลยทีเดียวนะ
ที่ร่วมงานกัน ถ้าพูดถึงนั้นล้ำล้ำสร้างเงินสร้างทองได้เยอะ
เวลาผ่านไปพี่หมูคิดยังไงว่าเราเราควรจะหยุดมันละไอ้เรื่องห้องอัดเรื่องดนตรีหรืออะไรต่างๆเนี่ย ธุรกิจประเภทนี้มันมันถึงเวลาเปลี่ยนแปลงพี่หมูมีสัญญาณอะไรมาเตือนเรา
มันค่อยเป็นค่อยไปนะถึงเวลามันก็มันก็จางๆหายไปเองมันไม่ใช่ว่านะผมก็ยังย้ายเอาไปทำที่บ้าน
อื
แต่ว่าเอาไว้อัดรายการอัดอะไรพวกนี้เราก็ไม่ได้ทิ้งอะไรเครื่องไม้เครื่องมือแบ่งให้น้องไปบ้างหรือขายไปบ้างอะไรบางอย่างเราก็เอาไป
ม คือโลกมันเปลี่ยนแล้ว
โลกมันเปลี่ยนเพราะว่าถึงเวลาใครก็เรานึกถึงตัวเองว่าวันที่เราอยากทำห้องอัดเราอยากทำนั่นทำนี่แต่เมื่อถึงเวลาที่ว่าเครื่องไม้เครื่องมือมันเริ่มพัฒนาขึ้นมาปุ๊บใครก็อยากทำในห้องนอนตัวเองนะ
<laughs> นั่นน่ะดิ
เราเป็นคนดนตรีเราเป็นคนสร้างงานเรามีจินตนาการ
เออ
พอถึงจุดหนึ่งปุ๊บเราอยากอยู่คนเดียวเราจะได้รู้สึกอืมใช้จินตนาการได้เต็มที่ต่างๆค่อยหลบตัวเองเข้าไปอยู่ในมุมของตัวเองแล้วก็สามารถสร้างงานจาก
อืม ครับ ห้องนอนเราห้องนอนเราเลย
จากบ้านตัวเองได้ มันเป็นอะไรเรื่องมันเป็นเรื่องดีแล้วเราก็ไม่ได้รู้สึกเสียดายเสียใจต่างๆเราคิดว่าเอ้ยน้องๆที่เขามีใจรักมีไฟมีอะไรอยากทำนึกถึงตอนที่เราเป็นอย่างนั้นเขาได้มีโอกาสได้ทำได้อะไรแล้วก็
อืม ครับก็เวลาผ่านเปลี่ยนไปหลายหลายปีทุกอย่างพี่หมูพูดได้น่าสนใจครับคือว่า เราต้องยอมรับมันนะครับเพราะว่าโลกมันเปลี่ยนไปแล้วทุกคนก็อยากสร้างงานของตัวเองที่ห้องนอน
มองมองให้มันดี มองให้มันดี คือเมื่อก่อนเราอาจจะคิดว่าคนที่สร้างงานอย่างเสียเงินเป็นแสนสำหรับสร้างอัลบั้มสักอัลบั้มหนึ่งเนี่ยอาจจะหลายแสน
เออ ครับ
สักอัลบั้มหนึ่งเนี่ยเรารู้สึกโอ้เราต้องทำไมเมื่อก่อนเราต้องลงทุนเยอะก็อาจจะมีเสียงคร่ำครวญเมื่อนึกถึงอดีต
ครับ
แต่เมื่อถึงปัจจุบันเฮ้ยถ้าถ้าถ้าเป็นเรายังมีไฟแล้วยังอยากทำงานตรงนี้แต่นี่มันเรื่องของน้องๆเรื่องของคนยุคใหม่แล้วเนี่ยเขามีโอกาสเขาอาจจะมีคืออยากดังอะเมื่อก่อนเราก็อยากมีชื่อเสียงอยากก็อยากอะไรต่างๆเนี่ยนำเสนอผลงานของเราเพื่อนฝูงเราหรืองานที่เรามีส่วนร่วม
เออ ครับ ครับ
ต่างๆเนี่ยแต่เมื่อถึงวันนี้เนี่ยน้องๆมีโอกาสเยอะแยะมากมายเลยโอเคเราอาจจะไม่ได้ทำอัลบั้มขายเป็นเทปเป็นซีดีเห็นตัวเงินมาต่างๆแต่ช่องทางในการได้เงินได้มีรายได้ต่างๆจากผลงานจากมันสมองมันเปิดกว้างกว่าเมื่อก่อนเยอะเลยคุณมีไอเดียตรงนี้มีกระแสเกิดขึ้นมีข่าวเกิดขึ้นมีอารมณ์ร่วมของผู้คนในสังคมเกิดขึ้นคุณสามารถคิดงานสร้างงานออกมาแล้วข้ามคืนคุณอาจจะเป็นอีกคนหนึ่ง
อืม ครับ ครับ นั่นน่ะสิ
ที่เงินไหลมาเทมาหาคุณ
<chuckles> รวยไม่รู้ตัวก็มี
อ่ามันมันเป็นโอกาสถ้าเรามองในแง่ดีเพียงแต่ว่าเราเราจะทำมันไหมหรือเราจะคิดเออคิดได้เสร็จปุ๊บเดี๋ยวเขาว่ากันเดี๋ยวไปนั่งคุยในวงเล่าเสร็จปุ๊บพอวันรุ่งขึ้นตื่นมาเออมาหาย
ครับ ครับ <laughs>
หายไปแต่ถ้า ทำเลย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 ปุ๊บเดี๋ยวเราจะทำเลยนะมันก็ไม่แน่มันอาจจะมีเนื้องานอาจจะมีอะไรต่างๆที่ว่าข้ามคืนเป็นเวลาขึ้นมาแล้วมันก็เป็นโอกาสที่จะเป็นอีกแบบหนึ่งที่มีคนรู้จักและคุณก็สามารถใช้โอกาสตรงนั้นสร้างตัวตนสร้างรายได้มีความมั่นคงในชีวิตขึ้นมา
อา อืม เปลี่ยนได้ง่ายเลย
ได้ง่ายเลยแต่ว่าคุณต้องมีนะคุณต้องทำนะ
ใช่
อย่าอย่าอย่าแค่ว่านั่งคุยกันฝันหวานยิ้มกันในวงเล่าเสร็จแล้ววันรุ่งขึ้นลืมลืม
ลืม
แล้วตรงนี้มันจะเยอะ
<chuckles>
เพราะฉะนั้นถ้าถ้าทุกทุกอย่างที่คุยกันในวงเล่าแล้วก็รู้สึกดีๆทุกคนเห็นชอบแล้วถ้าวันรุ่งขึ้นไม่ลืมแล้วคุณตกลงมือทำจะมีเนื้องานดีๆเยอะเลย
อา ส่วนใหญ่ลืมครับ
ไม่รู้
<laughs>
<laughs> แต่มันมีลืมส่วนใหญ่จะลืม
ผมเห็นในเฟซบุ๊กของพี่หมู พี่หมูโพสต์เกี่ยวกับเรื่องหูฟัง
ครับ
ผมก็เลยงงว่า หูฟังมันมีอะไรนักหนา ทำไมพี่หมูโพสต์อะไร หูฟังห่านจิกของพี่หมู <chuckles> มันคือยังไงครับ เล่าให้ผมฟังหน่อย มันเป็น เป็นหูฟังแปลกประหลาดหรือยังไงครับ?
ไม่เป็นแปลกแปลกประหลาดเพียงแต่ว่าเริ่มจากที่ว่าเราตอนทำห้องอัดเนี่ยมันมันต่อเนื่องมาเนาะ
ครับ
ตอนทำห้องอัดเสียงเนี่ยเราเราก็ชอบคอมพิวเตอร์ด้วยเราก็พยายามเอาความรู้เรื่องคอมพิวเตอร์ต่างๆไปสนับสนุนแล้วเราก็มี สื่ออินเทอร์เน็ตสมัยนั้นก็จะเป็นเว็บบอร์ดไปต่างๆเนี่ยมันก็สร้างเพื่อนฝูงให้เรารู้จักนัก
ครับ
sound engineer นักดนตรีระดับประเทศเยอะแยะมากมายที่ที่เข้ามาทำความรู้จักกันเพราะชอบเหมือนกัน
อืม ครับ
ก็เลยเผยแพร่ความรู้เราให้เขาเขาให้เราต่างๆเราก็เลยทำให้เรามีทั้งความรู้ทางคอมพิวเตอร์ทั้งซอฟต์แวร์ต่างๆปุ๊บก็เลยทำให้เรามาทำร้านซ่อมคอมพิวเตอร์ถึงวันหนึ่งคือเราเล่นคอมพิวเตอร์จนถึงวันหนึ่งว่าเฮ้ยทำไมเราทำได้ทั้งเยอะเลยนะแล้วเปิดร้านซ่อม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 คอมไปเลย
ครับ อ๋อ อ๋อ
หลังจากเปิดร้านซ่อมคอมปุ๊บมันก็เริ่มรู้จักอิเล็กทรอนิกส์เริ่มอะไรเราก็ไปเจอคนพิการที่นั่งรถเข็นแล้วเขาก็มาจากนั่นอ่าเขามาอยู่ใกล้ๆห้องอัดแล้วก็แบบเฮ้ยอืมเขานั่นก็มามาอยู่ด้วยกันไหม
ครับๆ ครับ อืม
เดี๋ยวผมเช่าห้องให้คุณอยู่แล้วก็คุณก็มาทำไอเนี่ยทำงานอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยถ้าซ่อมได้เงินได้ทองคุณก็เอาเงินไปแต่ถ้าผมมีงานก็คุณก็ช่วยผมหน่อยแค่นั้นแหละ
อ๋อ เออๆ
อ่าผมก็ให้เช่าให้อยู่เขาก็มีงานมีอะไรต่างๆก็เลยกลายว่าเราก็ชอบอิเล็กทรอนิกส์นะ
ครับ
พอเริ่มจากอิเล็กทรอนิกส์ปุ๊บก็เริ่ม ดี ไอ วาย แล้วสิเริ่มเฮ้ยอันนี้มันต่อยังไงวะมันนู่นนะอันนี้มันไดโอดอันนี้มันอ่า
อ่า <laughs>
regulator อันนี้มัน variable ปรับได้ต่างๆเราก็เริ่มซึมซับมาเองแล้วที่สำคัญก็คือผมเป็นคนที่ว่าเขาพิการไปไหนมาไหนไม่ได้
ครับ
คุณมีรายการอะไรอะไรปุ๊บผมเข้าเมืองผมก็วิ่งไปซื้ออะไรเข้าออกร้านอะไรอิเล็กทรอนิกส์ทั่วเชียงใหม่รู้จักหมด
อ๋อ เราเรามีความรู้ไปด้วย
ก็ รู้โดยไม่รู้ตัว
<laughs>
เพราะมาซื้อบ่อยๆซื้อทุกวันซื้อบ่อยๆแล้วเราก็มีอินเทอร์เน็ตเพราะเราเรามีได้เปรียบกว่ายุคก่อนนั้นคือเรามีอินเทอร์เน็ตเราสามารถถ้าเราสงสัยอะไรเราก็เข้าไปดูเลยดู
อืม ครับ
Data Sheet ดูว่าเออไอเนี่ยไอตัวเนี้ยมันมีคืออะไรค่าค่าเรียกว่าค่า
ครับ
capacitance ค่าอ่าไมโครฟาราดค่าอะไรต่างๆมันอะไรต่างๆเราก็ค่อยๆก็มวยวัดไปอ่ะแต่มันเดี๋ยวมันก็รู้
อืม ศึกษากันเอง อืม
ถ้าเราทำอ่ะผิดเดี๋ยวมันก็ระเบิดเดี๋ยวมันควันขึ้นเองแหละ
<laughs> ก็จนกระทั่งมาเป็นพี่พี่ทำหูฟัง
ก็นั่นแหละก็คือหลังจากชอบอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็เริ่มมาเอ้ยก็มีเรื่องหูฟังอะไร เราก็เลยลองลองลองมาเดินทั่วเชียงใหม่เลยไปซื้อไอ้หูฟังอ่าที่เขาขายตามร้านไอ้พวกเนี้ย
ครับ ครับ
ซื้อมาแล้วก็ลองบัตรดีมาแล้วเฮ้ยเขา modify ในเว็บเขาทำยังไงนะแล้วก็ไปดูไปอะไร
เอาหูฟังทั่วไปมา modify
เริ่มจากนั้นก่อน
อ๋อ
เริ่มจากนั้นก่อนแล้วเราเราก็ค่อยๆมาเรื่อยๆกว่าจะรู้ตัวกว่าจะเงยหน้าผมเป็นคนอย่างเงี้ยเหมือนตอนเล่นคอมพิวเตอร์อะคือยี่สิบสิบกว่าปีอะคือไม่รู้เล่นเล่นทุกวันเล่นวันห้าหกชั่วโมงเล่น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 ศึกษาเล่นเล่นเล่น
อืมคือทุ่มเท
หนังสือคอมพิวเตอร์เรียนท่วมท่วมหัวเรียน
ครับ
คือแล้วผมจมดิ่งกับเรื่องอะไรแล้วผมจะจมดิ่งอยู่อย่างนั้นนะไม่ไม่ได้สนใจเรื่องอื่นสักเท่าไหร่จนผมว่าบางคนไปกระซิบข้างหลัง
อืม
หมูนี่ไม่เหมือนเดิม คุยก็ไม่ค่อยเหมือนก็คุยไม่ค่อยรู้เรื่องจริงๆผมก็รู้ว่าพอถึงจุดหนึ่งผมเงยหน้าขึ้นมามันก็ยังเป็นเพื่อนเป็นพี่น้องเหมือนเดิมแต่ก็มองว่าคือผมผมชอบอะไรที่แบบมีสมาธิแล้วลึกๆอะไรกับมันมันสนุกมัน
อืมคือทุ่มเทสุดๆอืม
มันน่าค้นหา อ่ามันน่าค้นหามันต่างๆมันก็เลยมันก็เลยได้ด้วยได้ตรงนั้นมาด้วยแล้วพอมาถึงเรื่องหูฟังเนี่ยมันก็เริ่มจากนั้นปุ๊บปุ๊บเฮ้ยทำงี้แล้วเสียงดีเฮ้ยถ้าเปลี่ยนสายแล้วเป็นยังไงเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่แล้วเป็นยังไง
อืม อ๋อคือหูฟังนี่พี่ก็นำมาดูว่าไอ้สายนี้ถ้าเรามาเปลี่ยนเป็นแบบนี้
อืม
ตัวข้างในถ้าเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้มาดัดแปลงมา
ใช่
ดี ไอวาย
อ่า
อะไรต่างๆแล้วก็เกิด
ใช่
รูปแบบใหม่ขึ้นมาเกิด
รูปรูปลักษณ์อาจจะไม่ต่างแต่วิธีการ
เหมือนเดิม วิธีการเสียง
วิธีการวิธีการทำต่าง
อืม
แต่ว่าเราก็ไม่ใช่ คุยกับคนอื่นรู้เรื่องสักเท่าไหร่
<laughs>
เคยนำเสนอไปแล้วเขาคุยไม่รู้เรื่องเขาก็เป็นการโจมตีไปแล้วเพราะว่าอันนี้บอกตรงว่าเราช่วงแรกเราขายดีแบบที่ว่าคนยังไม่คิด ตอนที่ทำตัวแรกออกมาแต่ว่าใช้เวลาเยอะนะใช้เวลาปีกว่า กว่าที่จะค่อยๆสร้างเรื่องมาโน่นนี่นั่นจากนี่ผสมนี่จนกลายเป็น อะไรที่ ขายดีจนคนงงว่าขายดีขนาดนี้เลยเหรอมันทำได้กันนะ
หูฟัง ธรรมดามา modify
modify แล้วขาย
จนกระทั่งเสียงมัน
เสียงเป็นที่ยอมรับ
ใช่แล้ว
เราจะบอกว่าเสียงดีอะไรไงก็เป็นอีกเรื่องนึงแต่ว่าเสียงเป็นที่ยอมรับแล้วก็คือฮาเป็นกระแสเกิดขึ้นตอนนั้นแล้วมีคนที่เขามาขอร่วมงานคือเหมือนเป็นตัวแทนจำหน่ายอะไรแบบนั้นไปแล้วปรากฏว่าหลังจากเปิดตัวไปแล้วปุ๊บ
อ่า อ่าอ่าอ่า
มันขายไปคือยอดจองจริงๆเนี่ยเราจะขายได้ประมาณสองล้าน
อืม
แต่ทำได้จริงๆถึงจุดหนึ่งแล้วอะไรก็แล้วแต่นะนำพามาให้มันขายอยู่ได้ที่ประมาณหกร้อยกว่าเส้นมันก็ได้อยู่ที่ล้านกว่าบาท
ครับ
เกือบเจ็ดร้อยเส้นล้านกว่าบาทตอนนั้น
โอ้โหเกือบเกือบ
มันก็เลยกลายเป็นกระแสตามขึ้นมาคนอื่นก็ modify กันทั่วทั่วประเทศเลย
อ๋อ
ส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งก็มาจากเราไม่ใช่คนเดียวนะแต่ว่าที่
ครับครับครับ
success ที่สุดแล้วก็เป็นที่พูดถึงที่สุดตอนนั้น แล้วก็ทำให้หลายคนตัดสินใจว่ามันสามารถทำเงินได้
อืม
ตรงนั้น
ตอนนั้นพี่หมูสร้างเป็นแบรนด์ไหมฮะหรือว่ายัง
อย่างอย่างตอนนั้นเขาเขาเอาไปขาย เราก็เป็นคนทำจนคนไม่รู้คิดว่าคนเอาไปขายเป็นคนทำแต่จริงๆทุกอย่างทำที่นี่หมด
อ๋อ อ๋อ
ทั้งคิดทั้งลงทุนทั้งอะไรต่างๆขึ้นมาทำที่จากตรงนี้หมด
อืม
จากเชียงใหม่
ปัจจุบันนี้พี่หมูยังยังผลิตพวกนี้อยู่ไหมครับหรือว่า
ก็ทำนะหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บพอทุกอย่างมันมันผ่านเหตุการณ์ตรงนั้นไปแล้วจุดพีคตรงนั้นไปแล้วปุ๊บเราก็กลับมาทำของตัวเอง แล้วเราก็เริ่มอาศัยต้นทุนทางสังคม อันนี้พอเข้าใจคำนี้เนาะ
อ่า ครับครับ
ต้นทุนทางสังคมก็คือเราเราเคยอยู่ในเว็บบอร์ดปาติส ดอท คอม เราจะมีเพื่อนคนนี้เฮ้ยคนนี้ อันนี้กระซิบนิกเพลงให้ต่ายอรทัยให้ ตั๊กแตนชลดาเลยนะเฮ้ยคนนี้ เฮ้ยอ๋อคนนี้ทำบารมานูนคนนี้คือจริงๆแล้วถ้าพูดถึงในในวงของพวก
เออเออ
sound engineer มันก็พี่น้องกันธรรมดานะมั้งแต่ว่าพอมาอ้างอิงเครดิตตอนนั้นโอ้โห
ครับครับ น่าเชื่อถือ
น่าเชื่อถือเพราะฉะนั้นคนพวกนี้เวลาได้หูฟังเราไปปุ๊บเขาฟังเออเราเราฟังว่าก็ก็ดีระดับหนึ่งแล้วนะโอเคแล้วเขาฟังเขาก็ว่าโอเคปุ๊บเขาก็ไปบอกเฮ้ยโพสต์มาปุ๊บ
อ่า
คนเฮมาซื้อกัน
อื
อะไรแบบนี้มันก็เลยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ไอ้ที่เคยขายมาแบบเดิมเนี่ยมันก็ต่างจากเดิมไปแล้ว
ม รูปแบบเปลี่ยน
คนคนฟังทั่วไปก็ส่วนหนึ่งแต่ sound engineer พวกนี้เขาน่าเชื่อถือสูงเพราะอย่างน้อยเราก็รู้สึกอุ่นใจว่าเราฟังไม่ได้ฟังแล้วดีคนเดียวนะยังมีพวกที่เขาชีวิตเขาอยู่กับเสียงเขายัง
อืม ครับ
เขาเรียกว่ายังให้เครดิตเราให้การยอมรับในระดับหนึ่งกับงานของเรา
ครับ ครับ
มันก็เลยได้ขายอยู่เพียงแต่ว่ามันไม่ได้มากเท่าเดิมอาจากที่เคยขายเป็นล้านก็อาจจะมาเหลือสองแสนแสน
ก็ อืม
หลักหมื่นก็มีแล้วก็ขึ้นมาหลักแสนอะไรต่างๆมันก็อย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็ทำทำไป
ครับ ตอนนี้พี่หมูใช้ใช้ชื่อแบรนด์ของตัวเอง
ก็ห่านจิกมาแต่ หลายปีแล้ว
อ่านจิกเนี่ยนะ
ก็เล่นๆไงตอนแรกอ่ะ แรกๆก็ก็ให้เพื่อนทำคือมีนักตีเฮ้ยมาฟังสิมันได้ได้ยังอะไรเนี่ยก็แวะมาหามาอะไรก็ฟังอู้อะไรเงี้ย
เออ
ตั้งชื่ออะไรดีเอาเล่นๆเนี่ยเพราะไม่ได้คิดจะทำจริงไงเออแล้วตั้งชื่อห่านจิกมันจำง่ายดี
เออ เออ
เออเวลาใครมันเฮ้ยหูฟังนะหูฟังห่านจิกอะไรเงี้ยมันรู้สึกว่าเฮ้ยมัน มันมันดูแค่คือเหมือนกันเองไงเราเหมือนคุยกันพี่กับน้องแต่ว่าจริงเฮ้ย
เออเออ
มันไม่ได้คำไม่สุภาพนี่แล้วก็ได้นี่หว่าก็ใช่เนี่ยมันจำดิคือถ้าคุณไปบอกว่า
เออ
ยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้เป็นภาษาอังกฤษดูเท่ดูหรูแต่คุณจำไม่ได้หรอก
อืม อืม
แต่ถ้าบอกห่านจิกเนี่ยไม่มีใครอยากเลียนแบบหรอกเพราะเขาก็รู้สึกว่า
โอ้ <laughs> อ่านจิกนี่เป็นคำพูดแบบกันเองมากอ่ะ
อ่ามันเหมือนเป็นแสลงอะไรง่ายๆแต่ว่าจริงๆมันก็เป็นคำอุทานที่ว่าห่านจิกนี่เสียงดีจังเลยเฮ้ยหูฟังห่านจิกนี่ทำไมเสียงดีอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเออมันไม่น่าจะมีบรรยากาศตรงนั้นเฉยๆแต่มันไม่มีอะไรซับซ้อนหรอกเล่นๆเป็นคนขำๆอยู่แล้ว
เออ อืม ลักษณะของพี่หมูเนี่ยพี่หมูมีเรทราคาไหมครับว่าระดับ เบื้องต้นกลางสูงอะไรเงี้ย
ตอนแรกก็อยากได้เงินเยอะเหมือนกันนะ <laughs> ทำแพงแพงเหมือนกันนะ
ครับ <laughs> เออ
ทำแพงเพราะตัวแรกมันขายอยู่ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท
ครับ
ขายไปยอดจองเก้าร้อยเก้าร้อยเส้นคูณเท่าไหร่มันก็สองประมาณ
อืม
สองพัน เอ้ยสองล้าน แต่ว่าทำใจจริงนะถึงหกร้อยมันก็ไม่ไหว
โอ้
<laughs> มันขั้นตอนมันเยอะ
อืม ครับ
ก็ได้ล้านกว่าบาทตอนนั้นก็คือ สองพัน กว่านี่แพงนะ
ครับ
แต่คนที่เขาชอบบอกมันก็ไม่ได้แพงมันถูกเพราะเทียบของของต่างประเทศของอะไรแบรนด์ต่างๆมันก็ห้าหกพันหมื่นมันก็มีในรายเดียวกันเนี่ยหูฟังรูปร่างก็ไม่ได้ต่างกันก็เรียกประเภทเดียวกันเป็นหมื่นเขาก็มีมันก็ไม่ได้แพงแล้วพอมาทำเองแล้วก็เฮ้ยมันไม่มีคนตัวแทนจำหน่ายเลยเราขายเองได้เท่าไหร่ก็นะก็ลดลงมาเหลือ
อ่า ครับ อืม ครับครับ ครับ อืม อืม
พันสี่เก้าสิบแต่ตัวตัวแรกเลยที่ขึ้นชื่อป้ายหน้าเพจเลยหูฟังห่านจิกก็ขายไปสองสามร้อยเส้น
อืม อ่า อืม
ก็โอเค
อยู่ในราคาที่รับได้แล้วก็คุณภาพนี่ก็
ตอนนั้น อืมราคายอมรับได้เขาก็คุ้มกันแหละก็คุ้มแล้วก็ซื้อตามๆกันไปแล้วก็
ครับ
ความที่เราเพื่อนเยอะ
ครับ
อันนี้อันนี้เขาอาจจะไม่ได้อยากได้หูฟังนะอันนี้พูดตรงๆนะ
<laughs>
แต่เขารู้สึกว่าเฮ้ยหมูมันทำ
เพื่อนเรา
เพื่อนเราทำไอ้นี่แล้วก็ช่วยๆกันซื้อเฉพาะเพื่อนรุ่นเดียวกันซื้อกันก็ก็เยอะเลยตอนนั้นอะไรแบบเนี้ยมันก็เลยมันก็โอเคแต่เขาก็โอเคไงเขาก็ได้ไฟเขาก็มีความสุขแล้วก็ว่าเออเหมือนเอ่อผมเอ่อใส่ซองงานงานงานบวชลูกผมก็แล้วกันอะไรประมาณนั้น
เออ เออ ครับ
<laughs> อันนี้คือนี่อันนี้คือความรู้สึกแล้วเราเข้าใจเขานะว่าเฮ้ยเขาเขาอยากจะอยากจะซื้ออยากจะได้ยินอยากจะรู้จักอะไรเงี้ยเป็นเพื่อนกันอะไรเนี้ยเราไม่ได้ทำคือว่ายี่สิบปีจะมีสักครั้งอะไรแบบเนี้ยเขาก็ช่วยกัน
อืม ครับ ครับมันมันสมแล้วล่ะที่ชื่อหูฟังหานจิก <laughs>
อะไรแบบนั้นแต่ว่าตอนหลังเนี้ยพอหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยไอ้ลักษณะเหมือนเหมือนซื้อพวกเหมือนใส่ซองช่วยงานงานบวชอะไรแบบนี้มันบรรยากาศตอนนั้นก็หายไปแต่ทีเนี้ยเราจะรู้แล้วว่า quality ไอ้นั่นไม่ไม่ใช่ว่ามี
อืม
quality นะ quality เต็มที่สุดๆนะณเวลานั้นแล้วแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ย เราต้องยืนได้ด้วยตัวเราเองเรา
อืม
ต้นทุนทางสังคมก็เป็นส่วนหนึ่งมันไม่ใช่ทั้งหมด
ครับ ครับ
อ่าแต่ว่าเนื้องานมันต้องมี quality มีอะไรตรงนี้ที่จะทำให้ ต่อไปได้
ครับ
ก็ ก็
ปัจ ปัจจุบันนี้มีรุ่นมีชื่อรุ่นไหมฮะ
ก็มีมารุ่นรุ่นแรกก็ชื่อธรรมดาห่านจิกเจนวันรุ่นที่สองเป็นบูดูขายแพงหน่อย
ครับ
สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ
ครับ
เอ่ออันนั้นก็ขายไปได้แค่เจ็ดสิบเส้น
ครับ
แต่ก็ได้เงินเยอะทำงานไม่เยอะ
ครับอ่า
<laughs> ก็เป็นแง่คิดแต่ว่าเราคิดไปคิดมาแล้วเนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่เราตั้งราคาเดียวคือมันอยู่ที่ว่าการวางแผนแล้วแล้วว่า
อืม
เราหูฟังคุณภาพ ประมาณนี้แต่ต้องดีคือต้องให้รู้สึกว่าคนซื้อเนี่ยมันมันเกินคุ้ม
ครับ
อ่ามันถึงจะรู้สึกว่าเออมันขายได้แล้วก็มีคนพูดถึงว่าเออราคาแค่นี้ทำไมเสียงดีขนาดนี้อะไรเงี้ย
ปัจจุบันนี้รุ่นล่าสุดนี่ชื่อรุ่นอะไรฮะ
รุ่นที่กำลังจะออกนี้ชื่อรุ่นมินิมอน
ไม่มี
มินิมินิมอนมอนิเตอร์เอามา
มี อ๋อ
เอามารวมกันเอามารวมกันมันมันจะว่ามอนิเตอร์ก็อยู่ข้างหลัง
อืม
มิมินิมอลที่แปลว่าเล็กๆอะไรงั้นมันก็น่าแต่ว่ามินิขีดกั้นแล้วก็มอนิเตอร์อ่ามันก็เลยเหมือนคล้ายๆแสลง
เออ อ๋อ ไออันนี้ไว้ไว้สำหรับนักดนตรีหรืออะไรหรือเปล่าครับ
ผสมกันเนี่ย ก็ก็ประมาณหนึ่ง ก็ใช่แหละค
คืรับ
อตั้งใจเพราะหูเรามาทางสายบันทึกเสียงแต่อะไรเราก็พยายามให้เป็นอย่างนั้นแต่มันก็เป็น
อ่า
เหมือนเป็นธีมของเราเป็นอะไรแกนของเราอยู่แล้วว่า
ครับ
เราเรารู้สึกไม่ได้ว่าถ้าเบสมันจะตึบจนจน มากเกินไปแบบนี้เราก็ไม่ใช่คนแบบนั้น
อืม
จะให้เสียงแหลมชู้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 มากเกินไปแล้วมันก็ไม่ใช่เราก็รู้สึกว่าจะฟังเพลงฟังอะไรก็อย่างเล่นดนตรีมาเราคุมวงคุมอะไรตอนสมัยเป็นหัวหน้าวงเนี่ยเราก็รู้สึกว่าความสมดุลความ balance ความ balance นั่นเป็นสิ่งที่สำคัญเพราะฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเสียงแหลมโอเคแต่เสียงเบสไม่ได้เพราะฉะนั้นเสียงเบสตึ๊บเลยแต่เสียงแหลมเสียงกลางไม่นั่นก็ไม่ใช่เพราะฉะนั้นต้องฟังหมดฟังหมดบางที
เราก็ไม่ไหว balance อืม ครับ
หูฟังบางรุ่นใช้เวลาสองเดือนสามเดือน กว่าจะได้ออกจากรุ่นหนึ่งแต่ว่าเราก็ได้พบว่าใจร้อนไม่ได้ เพราะว่าหูคนเรามันแต่ละช่วงเวลามันก็ไม่เหมือนกันแล้วอารมณ์ต่างกันในช่วงที่อารมณ์ดีมีความสุขฟังอะไรก็เหมือนเพราะง่าย
ครับ ครับ
ในช่วงที่เราเครียดมันก็รู้สึกว่าไอ้ที่มันเพราะก็อาจจะไม่เพราะอะไรแบบนี้เราก็ต้องเข้าใจตัวตนเราด้วยมันดีมันมันได้อยู่กับตัวเองมันได้เรียนรู้
ครับโอ้โฮ อืม อันนี้เป็นข้อคิดที่ดีมากนะครับ
มันได้เรียนรู้ไงว่าเอ้ยบางครั้งทำไมไปไหนมาไหนยิ้มกับคนรอบข้างฟังอะไรก็เพราะในช่วงที่เรารู้สึกอิ่มเอมมีความสุขมีอะไรมันก็เขาก็นั่นเราก็อยากให้ทุกคนรับหูฟังไปแล้วเขาอยู่อยู่ในห้วงห้วงเวลาเหล่านั้นแล้วเขาจะได้รู้สึกว่าหูฟังเราเสียงดีจัง
อืม อิ่มเอม <laughs>
<laughs> อะไรแบบนั้นแต่จริงไม่ใช่หรอกเราต้องรู้จักตัวเราเอง
ครับ
รู้จักตัวเราเองว่าเฮ้ยเรากำลังจดจ่อหรือเปล่า
ครับ
เรากำลังพุ่งประเด็นไปที่ตรงนี้หรือเปล่าเราก็พุ่งว่าเสียงแหลมเป็นยังไงจดจ่อไปอยู่ตรงนั้นปุ๊บจริงๆแล้วพอถึงจุดหนึ่งเราจะรู้ว่าไม่ใช่ต้องถอยตัวเองออกมาแล้วเราก็ต้องหาความสมดุลอะไรเพราะว่าในชีวิตจริงเราไปฟังเสียงดนตรีเนี่ยบางคนชอบอยู่หน้าเวทีเลยบางคนชอบมาฟังหลังๆหน่อยต่างๆในมุมแง่มุมต่างๆเนี่ยของความเป็นดนตรีเนี่ยการ
อืม อืม ครับ อา
mix เสียงออกมามันก็ไม่เหมือนกันแต่ละคนก็ mix ก็ไม่เหมือนกันเพียงแต่ว่าเราต้องรู้จักการฟังดนตรีในหลายๆแง่มุมการฟังสดในฮอลล์เป็นยังไงแม้แต่นั่งอยู่ใน
ครับ อืม
ที่เขาแสดงดนตรีเนี่ยนั่งในจุดต่างๆของแต่ละที่มันก็จะไม่เหมือนกันเลยตัว
ครับ
total balance หรือว่าเสียงต่างๆที่เราได้ยินความเสียงแหลมเสียงเบสเสียงอะไรในมุมในจุดต่างๆที่คนชอบที่จะไปฟังณจุดต่างๆมันก็ยังไม่เหมือนกันแต่ว่ามันมีสิ่งหนึ่งที่มันเหมือนกันก็คือความสมดุล
อืม ครับ
ที่ทุกคนอยากได้ยิน
อยู่ตรงไหนก็อยากได้ฟังเสียงเพราะของตัวเองอะนะ
อะไรแบบนั้นอ่ะคือเรา
ปัจจุบันนี้ถ้าหากว่าคุณผู้ชมสนใจเนี่ย เข้าไปดูใน ใน ในเพจ Facebook ของพี่หมู
สำนักหูฟังห่านจิก ดี ไอ วาย อันนี้เล่านิดนึงเป็นเพจได้ว่ารุ่นรุ่นล่าสุดเนี่ยห่านฟ้าร้อยห้าสิบเนี่ยก็ทำออกไปขายตอนแรกก็ได้ประมาณร้อยกว่าเส้น
อาอาครับ ๆ ครับ
ร้อยกว่าเส้นแล้วก็เอิญบังเอิญมีเพจเพจใหญ่นะคนติดตามเป็นแสนเลยแล้วเขาก็เขาไปเอา repost เมื่อสามสี่ห้าปีที่แล้วเขาได้รู้จักเราแล้วก็เขาก็เอาเรื่องราวเราไปนับเลยปุ๊บเขาก็เอาไอ้เรื่องเกี่ยวกับไอ้เพจของเรากับกับวิธีการทำหูฟังเราเนี่ยก็เลยกลับมา repost ปุ๊บก็มีกระแสคือหากลับมาอีกมาซื้อไอ้รุ่นหูฟังไอ้ห่านฟ้าร้อยห้าสิบโอห์มเนี่ยก็เลยทำให้ วัสดุที่มีอยู่ก็ขาดแคลนต่างๆก็เลยบอกต้องรอรอเสร็จปุ๊บแล้วก็เลย
อืม มัน มันชื่อเหมือนยากันยุงเลยนะครับ
ก็อย่างนี้ไงมันจำง่ายไง
<laughs>
ฟ้าคือตัวหูฟังเป็นสีฟ้า
ครับอ๋อ
สีฟ้าหมดนะทั้งหมดเลยเนี่ยทั้งฟองน้ำทั้งอะไรเป็นสีฟ้าหมด
อืม
อ่าแล้วมันเป็นหูฟังยี่ห้อห่านจิกใช่ป่ะแล้วก็เลยบอกเป็นรุ่นห่านฟ้าร้อยห้าสิบโอห์ม
ครับ
คนก็บอกเฮ้ยมันชื่อเหมือนยากันยุงก็เป็นหูฟังไงแต่มันจำได้
<chuckles>
มันจำได้คุณไม่ต้องคือผมเป็นคนที่ว่าคุณไม่ต้องซีเรียสเรื่องซีเรียสเป็นเรื่องของผมผมจะทำผมจะบ้าบอทำอะไรดูสิผมทำอะไรที่เยอะแยะมากมายกว่าจะได้หูฟังมาแต่ละเส้นแต่พอถึงเวลาหนึ่งปุ๊บเนี่ยถึงไปถึงของถึงมือคุณแล้วหรือว่าคุณจะมีมุมมองกับกับ
<chuckles> เออ ใช่ เออ อืม
ตัวงานของเราเนี่ยให้คุณมองเป็นเรื่องขำๆเรื่องง่ายๆเรื่องมีความสุขเพราะว่า
เออ
คุณได้ไปคุณอยากมีความสุขคุณได้ความบันเทิงคุณได้อะไรของนั้นแต่ว่าเรื่องยากเอาให้ผมทำเถอะ
โอ้โฮ สุดยอดเลยคุณผู้ชมครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ได้คุยกับ เอ่อ ปรมาจารย์ด้านดนตรี ด้านห้องบันทึกเสียง และอีกหลาย ๆ อย่างที่ผม เจอมาเมื่อ สามสิบ กว่าปีที่แล้ว วันนี้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง โอ้โห ผมได้ไอเดียเยอะมากเลยครับพี่หมูครับ ขอบคุณมากนะครับ
ครับครับ
คุณผู้ชมครับ วันนี้ผมต้องลาไปก่อน เจอกันใหม่ครั้งหน้า ขอบคุณทุกชีวิตครับ บ๊ายบาย เย้